ห้า เรื่องจริงแตงโมนิดาหลังจากไปอย่างไม่คาดคิด เรื่องที่หนึ่ง เปิดเส้นทางสู่วงการบันเทิง สำหรับสาวแตงโมนิดาได้เข้าสู่เส้นทางบันเทิงมาตั้งแต่สมัยมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยมีแมวมองชักนำเข้าสู่วงการ ต่อมาก็ได้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสอง และได้ตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ จนมามีโอกาสเล่นละครเรื่องแรกอย่างเบญจาคีตาความรัก เรื่องที่สอง เคยผ่านประสบการณ์เฉียดตาย สาวแตงโมนิดาเคยผ่านประสบการณ์เฉียดตายแล้ว จากเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เธอนั้นได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ระหว่างขับรถกลับบ้าน หลังเลิกงานถ่ายละคร โดยขับรถเปิดประทุนบนทางด่วนด้วยความเร็วสูง ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย และเกิดอาการหลับใน ขับรถหักหลบจนเสียหลักพลิกคว่ำและกระเด็นออกมานอกรถ เรื่องที่สาม เปิดตัวลูกบุญธรรมสุดน่ารัก ตอนนี้สาวแตงโมนิดาก็ถือเป็นคุณแม่ไปแล้ว สืบเนื่องจากเธอนั้นได้รับเลี้ยงลูกเป็นลูกสาวของผู้จัดการส่วนตัวมาเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งถ้าใครติดตาม Instagram ของเธอ จะเห็นมุมน่ารักของแม่ลูกคู่นี้อยู่เป็นประจำ เรื่องที่สี่ นักแสดงสาวยอดกตัญญูสู้ชีวิต หลายคนคงเคยเห็นภาพที่แตงโมนิดาอยู่กับคุณพ่อเสมอ คอยดูแลใส่ใจเป็นอย่างดี จนกระทั่งวาระสุดท้าย ซึ่งคุณพ่อได้จากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้เจ้าตัวก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เจอ ออกมาไลฟ์สด สวมบทบาทเป็นแม่ค้า หาค่าเทอมให้ลูก รวมถึงหาเงินปลดหนี้ สิบ ล้านบาทได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดหญิงแกร่งจริงๆ เรื่องที่ห้า โชคชะตาช่างใจร้ายกับเธอ หลังจากที่ผ่านพ้นปัญหาหนี้สิน และได้พบเจอกับคนใกล้ตัวที่น่ารักและหวังดีกับเธอหลายๆคน เจ้าตัวเคยบอกกับเพื่อนสนิทอย่างแอนนาทีวีพูว่าปีนี้จะต้องเป็นปีทองของเธอ แต่โชคกลับไม่เข้าข้าง เมื่อทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น มีงานเข้ามา แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝัน แตงโมนิดาพลัดตกน้ำ ขณะที่เธอนั่งสปีดโบ๊ท เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สี่ทุ่ม จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา สิบสาม นาฬิกา ทุกคนได้รับข่าวร้ายพร้อมกันว่า พบร่างของนักแสดงสาว และยืนยันการเสียชีวิต ทางทีมงานจามโซเชียล ก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ